พ่อพ่อแม่แม่เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยเหนื่อยไหมจ๊ะ หนูเนี่ยเหนื่อยไหมจ๊ะ
สู้อยู่แล้วเรายังเด็กอยู่
ช่วงเนี้ยพี่ปิงหนูถามตัวเองบ่อยมากเลย
ว่า
เหนื่อยไหมจ๊ะ ไม่เหนื่อย
ก็เหนื่อยครับเสียงเพลงทำให้ทุกท่านมีความสุขก็ไม่เหนื่อย
โอ้ ร้องแป๊บเดียวเองเพลงเร็วไม่กี่เพลงค่ะเมื่อกี้ไม่เหนื่อย
ใช่เดี๋ยวมีอีกยาวๆไม่ต้องอย่าเพิ่งรีบเหนื่อยนะครับผมก่อนอื่นต้องกราบนะครับผม
ค่ะอะไรคะเนี่ย
นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับผมเจ้าคุณร่วมนะครับพระราช วชิระสุธาภรณ์นะครับผมเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมซึ่งรักษาการเจ้าวาดวัดไร่ขิงนะครับผมแล้วก็ขอบคุณณวุฒินะครับผมวงบะหมี่แบนด์นะครับวันนี้เรียกใช้ฮะ
อร่อยเลย อร่อยเลย
หมี่แห้งด้วยนะครับผม
หิวเลย ชื่อวงหิวเลย
นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้ขอแล้วกันเนาะเผอิญว่ามีโน้ตบุ๊กนะครับหน้าเวทีหายนะครับเก้าอี้ ตรงเก้าอี้นะครับผม ฝั่งซ้ายของเวทีก็คือฝั่งนี้เนาะนะครับผมโน้ตบุ๊กนะครับถ้าท่านใดพบเจอหรือพบเห็นนะครับต้องขออนุญาตเนาะเอามาคืนด้วยนะครับผมขออนุญาตจริงๆนะครับวันนี้ก็กับน้องต้นข้าวมีความสุขกันมากๆไปนะครับเดี๋ยวน้องต้นข้าวก็มอบบทเพลงให้หลายๆบทเพลงด้วยกันนะครับผม
พูดถึงของหายค่ะพี่ปิง
เป็นไงจ๊ะ
เมื่อก่อนหนูก็ไปงานวัดกับย่า ย่าบอกว่าเฮ้ยต้นข้าว
ครับ
ตังเราหายไปได้ไงวะเนี่ย
โดนล้วงเหรอ
สงสัยโดนล้วงไป เมื่อก่อนแบบ300 400 บาทสำหรับหนูกับย่าเนี่ย ก็สำคัญมากเลยใช่
เยอะเนาะ
เดี๋ยวมาตอนนี้หนูก็คิดกับย่าว่าทำไงดี พอดีมีคอนเสิร์ตหนูก็เลยเข้าไปดูกับย่า
เป็นไงจ๊ะ
ไปมั่วอยู่ในคอนเสิร์ตได้กลับมา600กว่าบาท
มั่ว
ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหายนะคะมีอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรจ๊ะ
หนูไปโรงเรียนค่ะแล้วทีนี้ไปคือโรงเรียนมีสนามบาสหนูว่ามีพี่เขาเล่นบาสอยู่หนูไปเดินผ่านรู้ไหมอะไรหาย
ครับ อะไรจ๊ะ
หัวใจ ก็ เจอแล้วโน้ตบุ๊กเจอแล้วใช่ค่ะ
โน้ตบุ๊กเจอแล้วนะครับผม ตรงเมื่อกี้นี้ตัดนะครับตัดแล้วก็เอาไปลง
อะไรคะอ๋อไอตรงที่บอกว่าสนามบาสเดินผ่าน
สนามบาสตัดด้วยส่วนที่
หัว ใจหาย เล่นใหม่ได้ไหมพี่
ชัดๆเลยมา
ดังๆ อ้าว อะไรอ่ะ
มุกเมื่อกี้ไง
อ๋อให้เล่นใหม่ ค่ะวันนั้นหนูไปโรงเรียนแล้วหนูอ่ะเดินถ่ายทันไหม
อัดทันแล้วอัดตั้งแต่เย็นแล้ว
ชอบ เผื่อพี่คนนั้นจะรู้
เอาเร็ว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 
ไม่มีอ่ะ
ไม่ม
พูดไปีเรื่อยเรา
พูดไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวก็สนุกกับน้องต้นข้าวพ่อขอเพลงอะไรจ๊ะ
ขอบคุณอ๋อหยอดตู้เพลงหน่อย คอยพี่ที่บ้านแพน
คอยพี่ที่บ้านแพน
ไม่แม่นเนื้อเลยข ขอไปซ้อมก่อน
อืมนะครับผม
ให้พี่ปิงร้องแทนอ่ะ ปิงเอาหน่อย อาจารย์ค่ะ
อันนี้คีย์ไหนเนี่ย
ที่พบเรือด่วนมากับเรือด่วน โห ยังไม่ทันร้องเลยอะแค่ขึ้นสองคำก็ปวดมือแล้วไม่กล้าร้องต่อเลยเขิน
เอาเนาะเอาเนาะ เอาไหม
เอาไหมเอาอะไร
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเอาไหม
เอาไหม
สักหน่อยนะ
ต้องถามนู่นแล้วค่ะ ย่านีกับคุณนิว
เดี๋ยวได้ยุ่งอีก
เตรียมเป๋าตังค์ไว้ยัง เนี่ยค่าตัวหนูอะหมดเลย
<laughs> นะครับผม
แต่หนูจัดให้สักหน่อยดีกว่าค่ะคีย์เมื่อกี้ใช่ไหมคะอาจารย์
เอานิดนึงเอา ครับ
คีย์เมื่อกี้ หนูว่ามันสูงไปนิดนึงไม่มั้ง
อ่า
ที่พบเรือนวลมากับเรือด่วนสายบางแพ พบแค่ทำเหมือนแกล้ง มองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านไกล พี่เสมอ จะรีรักก็แสนซา เหมือนเคยเจอพี่ที่ ปทุม พอแล้วขอบคุณค่ะ
เดิน
ให้หนูกลับไปซ้อมก่อนนะเดี๋ยวหนูกลับมาร้องให้ฟังแบบ
ทาง อ่า ครับผม
เต็มเวอร์ชั่น
เดี๋ยว
อยากฟังเพลงอะไรอีกต้นข้าวตู้เพลงจะกลับมาแล้วค่ะ
อืมนะครับ
แต่ว่าถ้าต้นข้าวแบบตู้เพลงไม่ไหวอ่ะก็คงจะยกหน้าที่นี้ให้ป้าแจง สืบสานต่อ
เออนะครับผม
เพลงอะไรนะคะเมื่อกี้สาว AM แล้วอะไรอีกคะมีอะไรอีกไหมสาว
อ่า
AM แบบหนูร้องบ่อย คนละ
อะไรจ๊ะ
อะไรนะคะ แก้วรอพี่
อ่า
โอ้โหเพลงนี้แบบ
โอ้
โอ้โหอาจารย์เล่นได้ทุกเพลงอาจารย์เก่งเก่ง แก้วรอพี่หนูอ่ะไม่ชัวร์เลยหนูฟังน้อยมากเพลงนี้มีเพลงอะไรอีกคะ
ครับ แหล่แพ้ท้อง
แหล่แพ้ท้องพี่แหล่บ่อยอยู่นะคะ สาวเพชรบุรี แพ้ท้องก่อนนะแพ้ท้อง
แพ้ท้องอ่ะ
อย่า ลืม ฟังต่อไหมคะ
ต่อสิคะ
ต่อ ยามเมื่อแม่ ไม่เห็นให้ตังค์เลยค่ะขอเพียงแล้ว
ก็เดี๋ยวสิ
โอเคโอเค ยามเมื่อแม่ อย่าละสามคนละยาม
นี่ทั้งยามทั้งแม่มา3 คนแล้วเนี่ย
กินต้องกิน
เมื่อไหร่จะไปต่อนะลูกเอ้ย
แพ้ ท้องอยากกินจริง ส้ม และส้ม มะขามมะเฟืองลูกใหญ่ เข้าไปลูก ลูกอินทผลัม มะปรางหัวปี อยากกินสับปะรด และแตงโมอยากส้มโอ มะขอใจ สี อยากกิน ทุเรียนเหลือง อยากกินลิ้นจี่ ที่เมืองละนองอยากกิน สา อะไรเนอที่ว่า อยากกิน มะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดอง น้องลูกมะดัน แม่อยากจะกิน มังคุดชมพู แม่อยากกินปู ว่าทำมาทอดมันและอยากกินหมูแดงพะแนงของไข่ แกงปลาไหล จบยังไงคะเนี่ย
จบที่แกงปลาไหลครับผม
โอเค ต้องแกงปลาไหล จบเลย
อ่า
โอเคโอเคค่ะก็เนียนเนียนอยู่ค่ะ
นะครับผม
ประมาณนี้นะคะ
นี่รับรางวัลจากพ่อโน้ต
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะครับผม อ่า
ขอบคุณค่ะจริงๆอ่ะหยอดแค่แบบ20 บาทเพราะว่าเราให้ตังค์
อ่า อืม
ค่ะ
นี่
อะไรนะคะเมื่อกี้ คนแบกรัก เขาไม่ได้พูด ไม่มีใครพูดเลย หนูพูดเองหนูอยากฟังหนูหยอดตัวเอง
มีไหมมีไหม
โอเครับละคนแบกรัก เพราะว่าแม่ขอมาเยอะมากเลยคนแบกรักพี่ปิง
คือจะให้พี่โดนให้ได้เดี๋ยวว่างั้นเถอะ
โอ้ยเล่นตัวเปลี่ยนเป็นป้าแจงเลย <laughs> ไหนใครอยากฟังคนแบกรักขอเสียงปรบมือหน่อย เมื่อวานแบบกระแสตอบรับดีมากแต่ดังกว่านี้ที่นี่ดูไม่อยากฟังขอดังกว่านี้แต่อยากฟังคนแบกรักปรบมือหน่อยจ้า ใครอยากฟังเสียงพี่ปิงส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า
พี่ปิงเดี๋ยวหนูเนี่ยจะปั้นพี่ปิงให้ดังไปข้างหนึ่งเลย
โอเคครับ ผมจะร้องฮะ
ดีมาก ค่ะส่วนติ๊บที่ จะให้พี่ปิงเป็นติ๊บรวมจ้า
อันนี้บอกเลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นตัวแทนหมู่บ้านคารามายนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้ร้องเลย
ขอบคุณฮะ อ๋อเพลงเดิม
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย ประเดิม
เพลงแล้วจ้ะ
นะคะ
มา
เชิญรับฟังจ้า คนแบกรักเวอร์ชั่นพี่สุดหล่อกับน้องคนสวย
ใช่ครับ
ค่ะ ใครๆเขาก็บอกกัน
<laughs> กรุณาฟังให้เพราะครับผม
ขอบคุณค่ะ เก็บไว้ให้พี่ปิงบ้างนะคะติ๊บรวม
บัญชาพูดดีพูดไป
ขอบคุณค่ะ เราสองคนแยกทางกันรับรางวัล ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบกรักมานานมานานแสนยากเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งโหยเหงา เห็นมีแต่เจ้า เป็นเพื่อนตลอดเวลา
จนเมื่อยหัวใจยังทน โอ้ยหาใครสักคนจวบจนมาพบพี่ ยา แรกเจอก็คิด ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า วันนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเป็นใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ ขอบคุณครับ
มันเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่โทษไม่คิด ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ได้ยังไง รักเธอจนได้จากกัน รักนะจ๊ะ
ถ้าน้องรักพี่ก็หาพี่ได้ทุกงาน ช่วยกันฮะ เป็นเธอได้ไหม พี่จะเต็มร้อย รักรักจากทางที่
มา เจ๊คนนี้แหละเมื่อคืนอ่ะ
แค่ไหน
ขอบพระคุณมากขอหอมแก้ม
ก็เป็นแสนลา เหมือนน้ำมนต์ที่หมักไว้นาน ว่า
ชอบนักร้องชาย
จะ ให้สองดาวเลย
ใช่
พี่ชายที่น่ารักนะ
ไม่ทอดไม่ทิ้ง กลับมา จะพลีหมดดวงใจ ร้องกัน
รักดียังไง รักเธอจนตาย
จากกัน
ปรบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวครับผม ขอบคุณสำหรับพี่ชายด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลย
นี่นะครับให้มา
แฟนพี่
เพจ
หมายถึงว่าแฟนพี่
ติดตามกันด้วย
จิ้นไปเปล่ามาก หนูรู้แล้วว่าทำไมคนขอ
ทำไมจ๊ะ
พี่ปิงร้องเลย พี่ปิงร้องแบบไม่เขินเลย
ทำไม
เพราะอะไรรู้ไหมหนูรู้แล้ว
ว่า รู้ได้ไง
เพราะว่าครูนิวอ่ะ
อ่ะ
บังคับให้พวกพี่มาฟรี ก็เลยต้องมาหาติ๊บรวมหน้าเวที ใช่ไหมยอมรับมาซะดีๆ
พี่ข้าวพูดก็ถูก
ครูนิวใจร้ายจังเลย ไม่เป็นไรค่ะ พี่ปิงหนูมีน้ำใจมากพอ หนูจะแบ่งค่าตัว ให้พี่เอง
อ้าวคิดว่าเหมือนพวงมาลัยทุกงาน
<laughs>
นี่สะบัดเสื้อรอแล้วเนี่ย นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็สนุกกัน
ค่ะ ค่ะ
ยาวๆนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้ก็มีอีกหนึ่งทีมงาน
สนุกกัน รอบ อ๋อ
นะครับผมก็มี
ก็สนุกยาวเลยนะคะ
ยันเที่ยงคืนนะครับถ้าใครไม่รีบไปไหนก็อยู่ด้วยกันต่อ้กับช่วงนี้แล้วกันครับสนุกกับน้องต้นข้าวฮะ
จริงเหรอคะโอ อยากอยู่ด้วยจัง ค่ะ
บทเพลงนี้ก็ร้องด้วยกัน
ได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมา ขอเสียงนครปฐมหน่อยจ้า ช่วยร้องหน่อยนะคะ ช่วยกันดังๆในไลฟ์สดหรือพิมพ์มานะคะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้านเธอพี่นะ ด้านหลังโบกมือให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ยังอยู่ยังอยู่นะคะ ชั่วโมงที่แล้วทำไมเพลงเร็วขนาดนี้สนุกขนาดนี้ สุดยอดมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับผม สนุกกันยาวๆเอาไหม
ค่ะได้เลย
พร้อมไหมพ พร้อม
ไม่พร้อม พร้อมพร้อม
วัดไร่ขิงจ๋า
วัดได้ขิงจ๋า ง่วงไหมจ๊ะ ไม่ง่วงไม่ง่วงชูมือให้หน่อย ตรงนู้นหลับแล้วพี่มิงไม่ต้องชู ค่ะ
ยาวต่อเนื่องเลยไหม
ได้
มันเลยให้กับแม่
เลย ไปต่อจ้า